สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติในชุดรายการพลิกฟื้นประเทศไทยสวัสดีครับดร.รุ่งเรืองครับ
ครับสวัสดีนะฮะอาจารย์กระยิมแล้วก็ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ครับวันนี้เราคงมาพูดถึงในหัวข้อของของเราเดิมนะครับคือ กำเนิดชนชาติไทยปฐมบทแห่งความเป็นไทย
ครับ
วันนี้คงจะพูดในหัวข้อประวัติศาสตร์สุวรรณภูมินะครับอาจารย์ครับ
ครับคือมันอย่างนี้นะเอ่อเรื่องประวัติศาสตร์ชนชาติไทยเนี่ยกับสุวรรณภูมิเนี่ยคือทั้งๆที่เราอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมินะ แต่จะเห็นได้ว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับสุวรรณภูมิค่อนข้างน้อยมาก นะฮะ
เป็นเพราะอะไรอาจารย์
อันนี้เนี่ยเอ่อที่จริงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องความลับนะเพราะว่าเป็นเรื่องเพราะว่าเรื่องประวัติศาสตร์ชนชาติไทยของเราเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากนักวิชาการชาวฝรั่งเศสซะส่วนใหญ่นะฮะ ฝรั่งเศสเองก็ชี้นำนะฮะแล้วก็มีความรู้ทางวิชาการมากกว่าอาจจะบอกว่าชาวสยามเรามาเป็นร้อยๆปีแล้วนะฮะในช่วงที่เขามาล่าอาณานิคมในดินแดนสุวรรณภูมินะฮะ ทีนี้สังเกตไหมฮะอาจารย์ พอพวกเราเรียนประวัติศาสตร์ไทยนะ เอ่อพอเลยสุโขทัยซึ่งก็แค่ เจ็ดแปดร้อย ปีแค่นี้หลังจากนั้นเรียนไปเรียนมากลายเป็นเรียนประวัติศาสตร์เขมรโดยไม่รู้ตัวเลยนะ
ฮะ ฮะ
แปลกไหมฮะ
ฮะแปลกดี
นะผมผมว่าแทนที่จะเออแล้วประวัติศาสตร์ชาติไทยเราเป็นยังไงอะ
ครับ
นะ เรากลับกลายไปเรียนประวัติศาสตร์ชาติเขมรเลยท่องได้หมดนะฮะพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดอะไรที่สี่ที่อะไรทั้งหลายเนี่ยนะ ศิลปะเขมรขอมอะไรกันตะลุมบอลไปหมดแต่กลายเป็นว่าความเป็นไทยมันไม่มีอ่ะ
อืม อืม
หายไปเลย นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะฮะ แล้วเราก็จะไม่มีความรู้สึกผูกพันกับความเป็นสุวรรณภูมิเลยนะฮะเราขุดค้นพบซากโบราณไม่ว่าจะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือมนุษย์โบราณหรืออารยธรรมโบราณในสุวรรณภูมิโทษนะถามเด็กนักเรียนไทยไม่มีใครรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ
อืม
แล้วยิ่งนักประวัติศาสตร์ไทยเองก็ไม่เห็นมีใครไปค้นคว้าอะไรให้มันลึกซึ้งนะฮะคือกลายเป็นว่าเราอยู่ในสุวรรณภูมิเนี่ยนะฮะตรงนี้แผ่นดินตรงนี้นะแต่เราไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
เออ
นะฮะแล้วเราก็มักจะเชื่อตามนักวิชาการฝรั่งเศสว่าอย่างที่บอกเรามาจากที่นู่นบ้างที่นี่บ้างนะฮะแล้วที่นู่นที่นี่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นญาติกับเขาซะหน่อยนะฮะส่วนที่นี่เองเราก็ไม่มีความรู้นะฮะอยู่ๆโผล่ก็
อืม ครับ
มาจากเขมรแล้วก็กลายเป็นโทษประวัติศาสตร์ชาติไทยเรา
จริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบ
นะฮะ อันนั้น คือ ไอ้จริงเนี่ยนะผมว่าก็น้อยประเทศนะฮะนะที่ แบบอะไรมาจากที่อื่นนะนะทุกประเทศในโลกส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ในแผ่นดินของเขานะฮะทุกประเทศในโลกเลยนะฮะนะ หรือแม้กระทั่งจะมีก็อย่างพวกที่ยิวอพยพหนีจากอียิปต์เนี้ยโมเสสอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นั่นก็แค่ สามพัน กว่าปีนะฮะ หรือแม้กระทั่งเอ่อพวก พวกชาวอารยะที่มาจากเอ่อเอเชียกลางนะฮะมายังอินเดียนะฮะลุ่มแม่น้ำสินธุอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็ประมาณ สี่พัน ปีแค่นั้นเอง คือให้เห็นว่า ทุกประเทศที่เขาคิดว่าเขาอพยพมาจากที่อื่นเนี่ยมันมีเรื่องราวบันทึก แต่ของไทยไม่มีนะฮะมีแต่ฝรั่งเศสช่วยบอก นะแล้วเราก็เข้าใจเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดทีนี้ประเด็นมันคืออย่างนี้ฮะพอดีในช่วงเอ่อยี่สิบกว่าปียุคหลังเนี่ย ปรากฏว่านักวิชาการนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ มาศึกษาในดินแดนสุวรรณภูมิ พบอะไรที่แตกต่างไปจากที่พวก นักวิชาการฝรั่งเศสเคยพูดหมดอย่างสิ้นเชิงเลยนะอันนี้เป็นเป็นข้อเท็จจริงนะฮะนะเออผมอยากยกตัวอย่างคำพูดของนักประวัติศาสตร์ชาติตะวันตกซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอเมริกาแล้วนะ นะฮะเอออย่างเช่นนายอัลเฟรดแมคครอยเนี่ยนะฮะเป็นนักประวัติศาสตร์ของชาวตะวันตกในอเมริกา นะเขาก็สรุปออกมาว่าเออแปลกนะฮะในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือสุวรรณภูมิเนี่ย เราได้รับอิทธิพลจากนักวิชาการฝรั่งเศสในยุคที่เรียกว่ายุคจักรวรรดิอินโดจีนฝรั่งเศสทั้งหมดเลย นะฮะเราเชื่อตามที่เขาบอกนะฮะแล้วซึ่งภายหลังเขาก็ค้นพบพบอะไรหลายอย่างว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เยอะแยะเลย
ยกตัวอย่างอาจารย์
นะฮะ อุ้ยเยอะแยะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาพูดอีกทีตอนเข้าไปใน
ครับ
detail นะฮะเข้าโทษเข้าไปในรายละเอียดแต่อันนี้ให้เห็นเป็นภาพรวมก่อน
ครับ
นะฮะว่านักประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยฮะมีเห็นมีความคิดเห็นขัดแย้งกับนักวิชาการยุคฝรั่งเศสในยุคจักรวรรดินิยมมากเลย เพราะเขามีความเข้าใจและตามความจริงด้วยนะฮะตามเอกสารว่านักวิชาการฝรั่งเศสในยุคนั้นเนี่ยพยายามทำทุกอย่างเพื่อสร้างจักรวรรดินิยม อินโดจีนฝรั่งเศสงั้นเขาทำทุกอย่างเพื่อให้ฝรั่งเศสมีอำนาจมีอิทธิพลในดินแดนแถบนี้ ซึ่งนโยบายของ จักรวรรดินิยมฝรั่งเศสในสมัยนู้นก็คือเชิดชูเขมรให้เป็นใหญ่ในสุวรรณภูมินะฮะนะเพราะฉะนั้น
อืม
จะมาชื่นชมสรรเสริญความเป็นไทยไม่มีอยู่แล้วนะฮะคนเหล่านี้นะฮะเราก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าไอ้แผ่นดินนี้เป็นของเขมร
อืม
คือเข้าใจไหมฮะ
อืม
ทั้งๆที่เรา อยู่ในแผ่นดินนี้โทษแล้วเขมรเป็นแค่ประเทศราชของสยามเนี่ยนะ
ครับ
แต่ไปมาเนี่ยทั้งวัฒนธรรมศิลปะประวัติศาสตร์โทษกลายเป็นของเขมรหมดเลย นะฮะอันนี้เนี่ยนักประวัติศาสตร์ในอเมริกาตะวันตกรุ่นใหม่เขาก็บอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันแปลกนะ นะฮะเพราะมันผิดปกติ นะชนชาติที่อยู่ในดินแดนอันใดเนี่ยฮะโทษเขาก็มีเรื่องราวของเขานะฮะ
อืม
แต่ของเราเนี่ยกลับกลายมาเป็นว่าเราอยู่ในดินแดนเขมรเฉยเลย
อืม
นะเห็นก้อนอิฐ ก้อนศิลาอะไรภาษากลายเป็นขมงเขมรมอญหมดเลยนะฮะนะอันนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ในดินแดนและประเทศในแถบนี้โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เราได้รับอิทธิพลจากฝรั่งเศสในยุคนั้นมาก นะแล้วนั่นคือเหตุผลอันหนึ่งที่ทำให้สยามประเทศเนี่ยฮะ โทษ เขาเรียกว่าไม่อยากจะบอกใช้คำว่าแตกแยกนะ เพราะจากประเทศสราชต่างๆที่เคยอยู่ใต้การปกครองของสยามเนี่ยก็เลยมีการแบ่งแยกออกไปอันนี้เป็นความพอใจของฝรั่งเศส นะทั้งเขมรเวียดนามลาวมาเลนะฮะชนชาติต่างๆที่เคยเป็นประเทศราชของสยามเนี่ยก็เลยแตกออกไปแล้วก็กลายไปขึ้นอยู่กับฝรั่งเศสนะฮะนะอันนี้คือความตั้งใจของฝรั่งเศสนะฮะ ทีนี้นอกจากนายอัลเฟรดแมคครอยเนี่ยมีอีกหลายท่านเลยฮะอย่างเช่นใน เค ดี มอริสัน อันนี้ก็อธิบายเลยฮะบอกว่าไอ้ศิลาจารึกหรือจารึกต่างๆนะฮะหรือแม้กระทั่งโบราณสถานต่างๆเนี่ย แปลกมากเลยเจออะไรใน ในสุวรรณภูมินี่ถูกฝรั่งเศสยกให้เป็นเขมรหมดเลย นะฮะ แล้วเขมรนี่โทษก็เป็นชนชาติเล็กชนชาติหนึ่งนะ นะไม่ได้เป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่แบบไพศาลนะนะฮะนะหรือแม้กระทั่งมอญที่ชาวฝรั่งเศสพอบอกว่าไม่ใช่เขมรก็เลยอ้างว่าเป็นมอญ มอญนี้ก็เป็นแค่ชนเผ่าหนึ่งในหลายๆสิบเผ่าในพม่านะฮะไม่ใช่เป็นชนเผ่าใหญ่ที่สุดนะฮะ นะฮะแต่ไปมากลายเป็นว่าไอ้สุวรรณภูมินี้กลายเป็นมอญเขมรมาเลไปหมดเลย
อืม
แล้วไทยก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน นะเพราะฉะนั้นนักประวัติศาสตร์ชาวตะวันตกรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มาศึกษาเรื่องราวทางวิชาการของนักวิชาการทางฝรั่งเศสเนี่ย ก็เลยเห็นว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันมันไม่ปกติ นะฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยตั้งข้อสังเกตโต้แย้งไว้มากทีเดียวนะว่าไอ้ทั้งหมดเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอิทธิพลของในยุคล่าอาณานิคม นะฮะ นักวิชาการเองก็ทำเพื่อประเทศฝรั่งเศสเขานะฮะเขารุกทั้งทหารและทางวิชาการเพราะฉะนั้นเรื่องราวอะไรต่างๆนี่ฮะเขาก็แต่งเติมเสริมแต่งก็กลายเป็นตำนานของฝรั่งเศสนะฮะนะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างพิสดารขึ้นมาไอ้ชนชาติไทยอยู่ๆก็หายไปเลยนะทั้งที่เราเป็นเจ้าอาณาจักรทั้งสุวรรณภูมิเนี่ยนะฮะนะ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ค่อนข้างน่าจะมีอะไรผิดปกตินะฮะในวงการวิชาการประวัติศาสตร์ทีนี้ แม้กระทั่งมีอีกหลายท่านนะเออนางแอนลอร่าสโตเรอร์เนี่ยฮะเขาก็บอกว่า นักวิชาการฝรั่งเศสเนี่ยแปลกนะค่อนข้างจะมีลักษณะฉ้อฉล และบิดเบือน คือเขายังไงจะเอาเขมรให้เป็นใหญ่ในสุวรรณภูมิให้ได้นะฮะเจอก้อนอิฐก้อนกรวดก็บอกว่าเป็นเป็นขอหมดอะเป็นเขมรนะฮะทั้งทั้งที่ไทยเองก็เป็นประเทศอันใหญ่นะนะแต่ไม่เหลืออะไรเป็นไทยเลย
ครับ อืม
นะแล้วพอบอกว่าไทยอยู่ยูนานอยู่จีนจ้วงไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรเป็นไทยเท่าไหร่นะฮะยกเว้นแต่มีภาษาพูดที่เราบอกว่าอาจจะคล้ายๆกัน ซึ่งภาษาพูดก็ไม่ใช่เป็นตัวที่จะบ่งชี้ความเป็นชนชาติในนี้อาจารย์กระหยิมก็พูดภาษาอังกฤษอาจารย์ก็ไม่เห็นเป็นชนชาติฝรั่งซะหน่อยนะฮะนะเพราะงั้นอันนี้ฮะให้เห็นว่า
ครับ
ไอ้ไอ้ความเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของชนชาติเรื่องของบรรพชน ทีนี้พอเราไปหลงประเด็นไปเชื่อตามฝรั่งเศสนะฮะว่าสุวรรณภูมิเป็นของเขมร แต่ไปมาสุวรรณภูมิเองกลับมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
อืม
นะ พอเราบอกว่าอันนี้เป็นของเขมรแล้วไทยเราอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
แล้วไอ้คนที่เราไปขุดพบแม้กระทั่งโครงกระดูกสัตว์โบราณไดโนเสาร์อย่างเงี้ยนะฮะเป็นล้านล้านปี เฮ้ยตรงนี้มันมันมีแผ่นดินมีชนชาติแล้วแม้กระทั่งมนุษย์ที่เราบอกมนุษย์ลำปางเป็นมนุษย์พวกเอ่อโฮโมอิเร็กตัสเป็นเป็นสายชนชาติมนุษย์ยุคแรกๆเลยที่เริ่มมีการยืนตัวตรงนะพัฒนามาจากอาจจะบอกว่าลิงอะไรประมาณนี้นะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นประมาณเกือบล้านกว่าปีถึงสองล้านกว่าปี ไปมาหรือแม้กระทั่งที่เราค้นพบภาพวาดต่างๆนะฮะตามถ้ำ นะฮะของมนุษย์โบราณนะฮะซึ่งมีอยู่มากทีเดียวไปมาเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะฮะ นะ แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ย คนเหล่านั้น หรือแม้กระทั่งเรามาขุดพบพวกโครงกระดูกหรือว่าเครื่องเครื่องปั้นดินเผาหรือแม้กระทั่งเครื่องอาวุธนะฮะเครื่องสำริดเครื่องโลหะเครื่องมนุษย์ยุคหินต่างๆเนี่ย แล้วพวกนั้นเป็นใครอ่ะ อยู่ๆมาได้ยังไงแล้วคนเหล่านี้หายไปไหนอีก แล้วอยู่ๆมาโผล่มีคนไทยขึ้นมานะฮะ ผมถึงบอกไงครับเราเลยเกิดความคลาดเคลื่อนไม่ได้ศึกษาเรื่องในสุวรรณภูมิอย่างชัดเจนขึ้นมานะฮะเนี่ยอันนี้คือปัญหา จนกระทั่งแม้กระทั่งการค้นพบบ้านเชียงอะไรต่างๆนะฮะ สำหรับพวกเราในสายตาคนไทยอาจจะมองเหมือนกับว่าเออเป็นของของเก่าแต่เราไม่มีจิตสำนึกไง
อืม
เพราะเรา
ไม่ไม่รู้ว่าประประวัติศาสตร์เป็นยังไง
ถูกเราขาดความสัมพันธ์ผูกพันกับแผ่นดินที่เราอยู่คือสุวรรณภูมิ เพราะเราไปโทษนะถูกฝรั่งเศสหลอกว่าเรามาจากที่อื่น ไอ้ความผูกพันกับแผ่นดินมาเลยไม่มี เราเลยกลายเป็นคนใหม่ๆที่คล้ายๆกับจะมารุกรานคนอื่นซะอีกนะ
อืม
แล้วไอ้คนอื่นที่เคยมีมาในอดีตไม่ว่าจะเป็นทวาราวดีคนเสียมนะฮะหรือสยามที่เราพูดถึงในอดีตที่มีในประวัติศาสตร์เป็นหมื่นเป็นแสนคนแล้วคนพวกนั้นอยู่ๆหายไปไหนหมด นะฮะถ้าคนพวกนั้นไม่ใช่บรรพบุรุษไทยนะฮะถ้าพูดอย่างนั้นงั้นถ้าเราดูให้ดีเนี่ยจะเห็นความสัมพันธ์นะฮะของประวัติศาสตร์และอารยธรรมที่เกิดขึ้นในสุวรรณภูมิ แล้วเกิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณนะฮะอย่างอย่างภาพวาดต่างๆในลำปางเนี้ยก็มีอายุมากกว่า หกพัน ปีหรือถึงหมื่นปีขึ้นไปนะฮะภาพวาดที่เจอตามเชียงใหม่หรือแม้กระทั่งรูปอักษรลิ่มนะฮะในยุคแรกๆของโลก นะฮะพวกนี้คือประวัติศาสตร์ในสุวรรณภูมิ ซึ่งมีความผูกพันกับความเป็นคนไทยและชาวไทยและชาวสยามเรา แต่เราด้วยความที่หลงผิดพลาดเนี่ยนะฮะกลายเป็นเราละเลยความใส่ใจทั้งหมดนี้ไปโดยอย่างสิ้นเชิงเลย ทั้งทั้งที่ในนักวิชาการนักโบราณคดีของโลกทั้งหลายเนี่ยมีความชื่นชมในอารยธรรมใน สุวรรณภูมินี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าพอเรามีการศึกษาต่อไปนะฮะว่า เอ่อไอ้สุวรรณภูมิตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เชื่อมโยงระหว่าง เอเชียกลาง และเอเชียใต้อินเดีย แล้วก็เอเชียตะวันออกนะฮะพวกจีนนะฮะแล้วรวมทั้ง เอเชียทางใต้พวกมาเลอะไรทั้งหลายหมู่เกาะต่างๆแล้วก็รวมทั้งออสเตรเลียด้วย
อืม
นะฮะ เพราะเราพบว่าระดับน้ำทะเลในสมัยโบราณเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพความร้อนอุณหภูมิของอากาศ ในยุคสมัยเมื่อประมาณเกือบ สองหมื่น กว่าปีเนี่ย สมัยนั้นเป็นหลังจากเรียกว่าอะไรนะฮะยุคน้ำแข็งครองโลกอะนะฮะ ยุคในช่วงยุคนั้นน่ะแผ่นดินแถวนี้โทษเรียกว่าอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ก็มีความอบอุ่นนะฮะ แล้วระดับน้ำเนี่ยก็ไม่ได้สูงอย่างที่เป็นปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเห็นเป็นเกาะแก่งตามภาคใต้หรือในอ่าวไทยอันนี้เป็นผืนแผ่นเดียว
เพื่อนแผ่นเดียว
นะเป็นผืนแผ่นเดียวเชื่อมต่อไปถึงหมู่เกาะต่างๆในอินโดนีเซียแล้วก็ถึงตอนเหนือของออสเตรเลีย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะแถบนี้มีมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอาศัยมาอยู่ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วสิ่งมีชีวิตและมนุษย์เหล่านี้ก็มีการพัฒนาการเพราะพัฒนาก่อนที่อื่นไง นะฮะก็มีการพัฒนาเป็นอารยธรรมวัฒนธรรมก่อนที่อื่น นะฮะแล้วประกอบกับดินแดนแถบนี้มีความอุดมสมบูรณ์ก็เลยมีการปลูก ทำการการเกษตรปลูกข้าวเป็นแห่งแรกของโลกนะ
เราเห็นเป็นสีทอง
นะฮะนี่ถึงได้เรียกว่าสุวรรณภูมินะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้ดินแดนแถบนี้เนี่ยเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะฮะแล้วถ้าเราศึกษาลงไปนะฮะอย่างที่บอกมีการ ค้นพบโครงกระดูกมนุษย์ต่างๆแล้วไปสำรวจอายุกันนะฮะด้วยการสำรวจทางกัมมันตภาพรังสี เราก็พบว่ามีอายุยืนยาวไปถึง หกพัน ปีย้อนหลังหรือ สี่พัน ปีย้อนหลังต่างๆ อาจารย์กระหยิมรู้ไหมฮะยุคประมาณที่เราบอกว่า สี่พัน ปีย้อนหลังเนี่ย มันเป็นยุคแรกๆของการมีอารยธรรมในโลกนะ
อืม
เราพอชอบพูดอยู่ว่าอูอียิปต์โบราณนะอียิปต์โบราณนี่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ปีนะ
พอพอพอพร้อมกัน
เราก่อนเขาอีกนะเราถึงหกพัน
ก่อนก่อนหน้า
ปีอีกนะฮะนะคือคือให้เห็นว่าไอ้สุวรรณภูมิตรงนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
หกพันปี
หรือไม่บางครั้งเราพูดถึงพวกอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะฮะในพวกอิรักอิหร่านโบราณอย่างเงี้ยนะฮะ โทษอันนั้นก็แค่ประมาณ สี่พัน กว่าปี นะฮะเราพูดถึงอารยธรรมแม่น้ำสินธุนะฮะพวก ชาวอารยันทั้งหลายเนี่ยที่เป็นมาอินเดียเนี่ยก็ตกประมาณแค่ สี่พัน กว่าปี ลุ่มแม่น้ำฮวงโหของจีนก็ตกประมาณ สามถึงสี่พัน ปี แต่ของเราโทษนะฮะยาวไปถึงแปดพันและหกพัน
หกพันเจ็ดพัน
ปี นะแล้วเราเป็นอารยธรรมที่มีการเพาะปลูกมีการเกษตรโดยเฉพาะข้าวแห่งแรกในโลกคือความเป็นแห่งแรกในโลกนี้น่าชื่นชมนะฮะแล้วก็เป็นแห่งแรกที่มีทำเครื่องสำริดอุปกรณ์ภาชนะดินเผามีลวดลายวาดเป็นศิลปะต่างๆแห่งแรกๆในโลกนะฮะ งั้นเราเรามีอารยธรรมที่เรียกว่าโบราณและไม่น้อยไปกว่าพวกโทษจีนหรือว่าเมโสโปเตเมียหรืออียิปต์หรืออินเดีย เพียงแต่ไม่มีใครศึกษาเรื่องนี้แล้วก็นำมาเป็นความรู้นะฮะซึ่งไอ้ความผูกพันเหล่านี้ถึงได้ตกถ่ายทอดลงมาเรื่อยๆเป็นรุ่นรุ่นรุ่นจนทั้งโทษจนหวังไว้ว่าจะเป็นชนชาติไทยของเราในท้ายที่สุดนะฮะ งั้นถ้าความเป็นสุวรรณภูมิของเรามีประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปอันยาวนานและต่อเนื่องแล้วพัฒนาออกมานะฮะมันถึงเป็นอารยธรรมไงแล้วคนเหล่านี้โทษก็มีลูกมีหลาน นะฮะถึงได้มีการขยายเผ่าพันธุ์เป็นเป็นคนต่างๆนะฮะ อันนี้รวมทั้งเขมรด้วยนะฮะ
เออ
นะแล้วรวมทั้งคนมาเลด้วยนะฮะงั้นถ้าท่านไปดูรูปสมัยโบราณเอาแค่รอสี่รอห้าเนี่ยที่มีการถ่ายรูปจะเห็นว่ารูปคนไทยในสมัยนั้นโทษก็ก็ไม่แตกต่างไปจากคนพื้นเมืองแถวนี้ทั้งหลายนะฮะนะ ไอ้ประเภทหน้าตาจีนๆอันนี้มารุ่นหลังนะฮะนะ
ครับ
งั้น ความเป็นไทยที่ผูกพันกันมาแต่โบราณเนี่ยฮะ มันมันมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันมายาวนาน แล้วก็มีการพัฒนาทางอารยธรรมวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่บ่งชี้ถึงความเป็นกำเนิดชนชาติไทยที่อยู่ในแผ่นดินแห่งนี้มาแต่โบราณ
ครับแล้วอาจารย์คิดคิดอย่างไรฮะ ว่าจะเอาสิ่งเหล่านี้นะฮะ มาเป็นการคิดเพื่อชาติเพื่อให้ชาติเนี่ยมีความมีมีมีการเอ่อระระลึกว่าเสมอว่าเนี่ยเราจะต้องมีความเป็นชาติไทยแล้วเนี่ยมันมันจะไปทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร ในเมื่อเรารู้เราทราบความจริงเหล่านี้แล้ว
คืออันนี้เราต้องศึกษาไง
ครับ
คุณรู้ไหมทุกประเทศในโลกเนี่ยเขาก็อยากจะมีความภูมิใจในความเป็นชาติตัวเองเอายกตัวอย่างง่ายๆคือคนจีนทั้งหลาย ที่เขามีความภูมิใจในความเป็นจีนเนี่ยเพราะเขารู้ว่าชนชาติเขายาวนาน
ครับ
เขามีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวใช่ไหมฮะ คือความภูมิใจในความเป็นชาติเนี่ยคือวัฒนธรรมอารยธรรม จีนเองก็ถูกประเทศอื่นหรือชนชาติอื่นปกครองมาโดยตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นมองโกลแมงจูอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจีนยังอยู่ ความเป็นจีนในที่นี้ก็คืออารยธรรมที่ยาวนาน และมีความเจริญ เปรียบเทียบเหมือนกันฮะชนชาติไทยเราเนี่ยก็มีอารยธรรมวัฒนธรรมอันยาวนานที่เจริญ นะฮะขณะเดียวกันเราก็สามารถปกครองพื้นดินแถบนี้แล้วก็ประเทศในดินแดนเพื่อนบ้านทั้งหมดได้และเนี่ยคือความเป็นสยามประเทศที่มีมาตั้งแต่โบราณนะผมว่าเรื่องนี้เราต้องศึกษาแล้วก็ต้องทำความเข้าใจความสัมพันธ์ผูกพันต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นซึ่งปรากฏว่าปัจจุบันนักโบราณคดีชาวตะวันตกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาสรุปกันแล้วนะฮะว่าไอ้ดินแดนแถบสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณของโลก นะฮะเพียงแต่ว่า เราจะทำความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะที่จริงเมื่อปีที่แล้ว ดรจอยส์จากจาก U of Penn ในอเมริกาเหมือนกันก็ค้นพบขุดได้กระดูกมนุษย์โบราณนะฮะแถวทางลาวตอนเหนืออันนี้ก็อายุประมาณ หกหมื่น นะฮะถึงแสนปีอันนี้เป็นยุคแรกของการมีมนุษย์นี่จะเห็นได้ว่าแถบนี้มันมีมนุษย์มาตั้งแต่โบราณแล้วแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเป็นอารยธรรมซึ่งมีมาก่อนโทษที่อื่นใดๆในโลกด้วย เนี่ยเป็นสิ่งที่โทษผมผมคิดว่าความเป็นคนไทยเราที่อยู่สุวรรณภูมิเนี่ยต้องมาศึกษาแล้วก็มีความภาคภูมิใจอาจารย์กระยิมถามว่าเอ๊ะเราได้อะไรเนี่ยเราได้โทษคำพืชของตัวเองนะฮะเราได้อารยธรรมของเราทำไมคนไทยเป็นคนที่เปิดกว้างนะฮะสิ่งเหล่านี้ฮะเป็นสิ่งที่เรียกว่าสร้างจิตสำนึกแห่งความเป็นชนชาติขึ้นมา อาจารย์กระหยิมเชื่อไหมฮะในช่วงตอนที่จักรวรรดินิยมฝรั่งเศสเนี่ยมารุกรานรุกรานดินแดนแถบสุวรรณภูมิเนี่ยเขาก็ทำการศึกษานะฮะปรากฏว่าเขาไปชี้สรุปว่าเนี่ยในวัฒนธรรมแถบเนี่ยกลายเป็นอยู่ที่เวียดนาม
อืม
นะบอกเช่นบอกว่ามีวัฒนาวัฒนธรรมที่เรียกว่าฮัวบีเนียนะเมื่อประมาณหมื่นปีที่แล้วนะมีวัฒนธรรมบักโซเนียมนะเมื่อประมาณ สี่พัน ปีที่แล้วแล้วก็วัฒนธรรมดองซองเมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วอยู่ในเวียดนามนะฮะ จากนั้นก็กลายมาเป็นเขมร เนี่ยคือเขา เขา เนี่ยทำให้คนเวียดนามเขาภูมิใจความเป็นชาติเขาอะเขามีวัฒนธรรมมาตั้งนานนะ
มันเป็นหมื่นปีนะ
อ่าแต่อย่างที่บอกอะ
แล้วก็ สี่พันสามพัน
แต่อย่างที่บอกอะแล้วคนไทยเราก็จะเชื่อตามเขาอะซึ่งก็ไม่เป็นเรื่องผิด แต่ขณะเดียวกันก็มีวัฒนธรรมของเราตอนในของสุวรรณภูมิ นี่คือสิ่งที่เราต้องเอามาพูดเอามาเชิดชูเอามาสั่งสอนคนไทยเรา
อืม
นะไม่งั้นเราเรียนไปเรียนมากลายไปไปเรียนประวัติศาสตร์เขมรเรียนอารยธรรมเวียดนาม แล้วมันแปลกไหมฮะแล้วเลยกลายเป็นว่าเอ๊ะคนไทย ทะเลอะทะล่ามาจากที่นู่นที่นี่ นะฮะผมว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เอ่อเราต้องมาคิดใหม่นะฮะเพราะว่า เราถูกอิทธิพลจากคนที่เขาตั้งใจจะมาทำร้ายประเทศไทยอะนะแล้วเราก็ไปเชื่อเขาแต่ก็ต้องรับฟังเขานะแต่ขณะเดียวกันก็ต้องแยกแยะออกด้วยว่าอะไรที่จริงๆเท็จๆนะไม่งั้นเราจะกลายเป็นเวียดนามกลายเป็นเขมรไปทั้งประเทศ
ฮะ ครับ
นะฮะนะ
อาจารย์ผมก็เห็นประโยชน์นะประโยชน์ที่เนี่ยกำเนิดชนชาติไทยมาเนี่ยนะที่เราที่อาจารย์เราได้มาคิดมาคุยกันในรายการนี้นะเราก็อยากจะเห็นนะว่าเอ๊ะไอสิ่งที่มันเกิดประโยชน์เนี่ยมีมากมายหลายอย่างมากเลยเราจะทำยังไงนะฮะให้ฝ่ายบริหารประเทศเนี่ยนะได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้และนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งนะในการที่จะทำให้คนในประเทศเนี่ยมีความรักกันนะสามัคคีกันนะรวมถึงเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้ปั๊บเนี่ยนะอาจารย์จะมีข้อเสนอแนะอะไรสั้นๆให้ให้ทางฝ่ายบริหารประเทศดู
ผมผมคิดว่าอย่างนี้คือ สร้างความเป็นชาติเนี่ยเราต้องสร้างจิตสำนึกแห่งความเป็นชาติ
ครับ
นะฮะ เราสร้างให้รู้ว่าเรามีประวัติศาสตร์
อืม
อันยาวนาน
มา
นะฮะ เราให้รู้ว่าโทษบรรพชน สร้างแผ่นดินนี้สร้างวัฒนธรรม เป็นที่โดดเด่นของโลก
ครับ
นะฮะ ไอ้นี่คือความภาคภูมิใจของความเป็นไทยไง
ฮะ
แต่ถ้าเรายังคิดว่าเราไปเป็นขมงเขมรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ความภาคภูมิใจมันก็ไม่มี
ครับ
นะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมว่า เราต้องให้เด็กให้เยาวชนเนี่ยรู้จักคิดเป็นแล้วทั้งหมดเป็นข้อเท็จจริงนะ
ครับ
เราให้มาเรียนรู้เด็กเรียนรู้เองมีเหตุมีผลเข้าใจหลักคิด เขาจะรักความเป็นชาติเองเนี่ยคือความเป็นชาติที่ลึกซึ้ง
ครับอันนี้ เริ่มต้นจากการศึกษาแล้วก็นักประวัติศาสตร์เนี่ยก็ต้องมาทำเรื่องเป็นราวนะให้มันถูกต้องนะฮะ
ให้ถูกต้อง ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านสามารถที่จะดำเนินการเรื่องนี้ได้ในในช่วงนี้เลยนะครับในวันนี้นะครับเอ่อเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ